ทำไมพระต้องออกธุดงค์ และธุดงค์ สำคัญไหม และแตกต่าง จากการปฏิบัติ ระหว่าง การถือธุดงค์กับ ปฏิบัติอยู่ที่วัด จะแตกต่าง กันอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบ
วันนี้เราก็จะมา สรุป ว่า ธุดงค์แล้วได้อะไรทำไมต้องได้ธุดงค์นะ ตอนนี้ก็จะได้มาแสดงธรรมอยู่ ภูสังขาร ก็เป็นสถานที่ตั้งของ วัดป่ามหายานวิเวกนะ ตำบลนาป่าแซงอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ อาตมาก็ได้กลับไปวัดป่าจันลานแล้วแหละแล้วก็ออกมาใหม่ เพราะว่าอาตมาเคยธุดงค์ จะไปนครพนมไปพระธาตุพนมมาแหละ และเคยได้มาปักกลดนะบริเวณพื้นที่แถวๆนี้ ก็เหมาะแก่การเจริญภาวนาดีเป็นสถานที่สัปปายะสงบสงัด วิเวกอย่างที่ ชื่อวัดนั่นแหละนะ ก็วิเวกดี ไร้ผู้คนมาไม่วุ่นวาย มาเข้าเรื่องของเราว่า ธุดงค์แล้วได้อะไรและทำไมต้องธุดงค์ ธุดงควัตรเนี่ยการออกธุดงค์ของพระภิกษุเนี่ยไม่จำเป็นต้องพระป่าพระบ้านนะ เป็นกิจที่ พระพุทธองค์ตรัส ทรง ตั้งขึ้นมาไว้ให้ภิกษุผู้ที่ จะปฏิบัติให้เลือกปฏิบัติ13ข้อนี้ให้เลือกปฏิบัติเอาข้อใดข้อหนึ่งหรือเอา 4-5 ข้อ 5 ข้อแล้วแต่เลือกเอาไม่ได้บังคับ ภิกษุรูปไหน อยากจะ ปฏิบัติก็ปฏิบัติ ขออภัยนะโยมแมงแมลงมันเยอะหน่อยนะ อาจจะพูดตะกุกตะกักหน่อยอาจจะแสดงธรรมตะกุกตะกักหน่อย ว่าได้อะไรการธุดงค์เนี่ย มันเป็นการปฏิบัติที่เคร่งครัดกว่ากิจวัตรของภิกษุพึงจะกระทำโดยทั่วไปมันจะเคร่งเข้าไปมันจะเคร่งกว่า13 ข้อนี้มันจะเคร่งกว่ามีอะไรบ้างอาตมาเคยทำไปแล้วว่ามีนั่นมีนี่มีบิณฑบาตเป็นวัดมีฉันในบาตรเป็นวัดมีอยู่ป่าช้าเป็นวัดอยู่ป่าเป็นวัดอะไรอย่างเงี้ยจะมี <coughs> เป็นกิจที่เคร่งกว่ากิจปกตินะที่ภิกษุสงฆ์กระทำอยู่โดยปกติจะเคร่งกว่าก็ให้เลือกเอานะ และได้อะไรเหรอ การธุดงค์เนี่ยมันได้อะไรมัน ตอบง่ายๆสั้นๆเลยได้ความเพียร ได้ความเพียรมากขึ้น ตัวนี้พูดถึงตัวของอาตมาโดยส่วนตัวนะ ความรู้สึกส่วนตัวของอาตมาแล้วก็ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวอาตมา โดยส่วนตัวไม่เกี่ยวกับ รูปอื่นก็แล้วกันเป็นจริตของใครของมันความเพียรนั้นเกิดขึ้นยังไง เกิดขึ้นเพราะว่าเวลาเราเดินเนี่ยมันเหนื่อย เอาไปแบบเร็วๆเลยให้เข้าใจง่ายๆไม่ได้ ขยายความให้มันมากเกินไปเอาแบบง่ายๆ เวลาเราเดินมันเหนื่อยพอเหนื่อยแล้วเวลาปรากฏปุ๊บเนี่ย มันล้านะ จะจำวัดเร็วจะเข้ากฎเร็วมากเลยจะนอนเร็วอ่ะพูดง่ายๆง่วงและมันเพลีย หลังจากที่ทำวัดเสร็จ มันไม่มีอะไรทำแล้วนอกจากทำวัดเนี่ย ก่อนที่จะจำวัดเนี่ย บางทีน้ำเนื้อไม่มีไม่สะดวกกับการนงการน้ำนี่ไม่ได้ บางทีไม่ได้ต้มน้ำฉันโอวัลตินไม่มีฉัน นอนก็นอนไปอย่างนั้นอ่ะ จำวัดอย่างนั้นไปเลย ถ้ามันไม่มีน้ำมันสถานที่นั้นมันไม่มีน้ำที่จะสะดวกต่อการที่ว่าเราจะอุปโภคบริโภคอะไรก็ตามแต่บางทีน้ำก็ไม่มีฉัน แล้วก็ทำวัด ไม่มีอะไรทำแล้วทำวัดแล้วหลังจากทำวัด ก็จะ นอนแล้วไงเนี่ยจำวัดแล้วหลังจากที่ทำวัดสวดมนต์นะ มันจะเปรียบเทียบง่ายๆเลยถ้าว่าเราอยู่ที่วัด สำหรับตัวอาตมานะสำหรับถ้าอยู่ที่วัดเนี่ยโอ้จะทำก็ได้เอ้ยไม่ทำก็ได้เว้ย มันก็ละความเพียรไปพอประมาณหนึ่งสำหรับตัวอาตมานะ ย้ำสำหรับตัวอาตมา อยู่ที่วัดเนี่ยโอ้จะทำวัดสวดมนต์โอ้ยวันนี้ละไว้ก่อนพรุ่งนี้ค่อยทำนะ แต่ถ้าว่าธุดงค์ปุ๊บมันไม่มีอะไรให้ทำอ่ะนอกจากจะสวดมนต์อ่ะก็สวดมนต์ก็สวดไป และนอนเร็ว นอนเร็วแล้วไงทีนี้ นอนเร็วมันก็ตื่นเร็วอย่างนี้ พอเราตื่นเร็ว เราตื่นเร็วปุ๊บ ตี 3กว่าหน่อยๆตี 3:30หรือตี 3ตี 2ตี 3ตื่นแล้วนะเพราะว่าเรานอนเร็วนอนตั้งแต่6 โมงยังไม่ทุ่มก็ ปรากฏก็นอนแล้วเพราะว่าเหนื่อย นอนเร็วมันก็ต้องย่อมจะตื่นเร็วเป็นเรื่องธรรมดาพอตื่นขึ้นมาทำอะไรงานนี้ ไม่มีอะไรทำแล้วตื่นขึ้นมาแล้วนอนก็นอนไม่หลับแล้วก่อไฟแล้วเตรียมต้มกาแล้ว กาค้างน้ำร้อน ฉันก็คงมีกาแฟก็ฉันถ้าไม่มีก็ไม่ได้ฉันนะฉันน้ำร้อนเปล่าๆไม่มีอะไรทำอะไรต่อไปนี้ อากาศหนาว ทำไมต้องออกธุดงค์ช่วงออกพรรษาเนี่ยเป็นช่วงที่ออกธุดงค์กันเป็นพระเป็นช่วงที่8 เดือนเนี่ยนะ8 9 10 11 8 9 เดือน9 เดือนนี่ว่างเลย แล้วเข้าพรรษา3 เดือนใช่ไหมออกพรรษา9 เดือนนี่9 เดือนนี่อิสระเลยท่องธุดงค์ไปเลย ออกพรรษาในช่วงนี้มันหนาว และบวกด้วยความหนาวและบวกด้วยตื่นเร็วทำอะไรเดินจงกรม เดินจงกรม เดินจงกรมแล้ว โอ้เดินจงกรมพอประมาณหนึ่งเพิ่งตี 4กว่าจะไปตี 5เดินจงกรม การเดินจงกรมทำไมต้องเดินช้าทำไมต้องอยู่ในท่าที่สำรวม ก็เพราะว่ามันหนาวนี่คือมาไขข้อสงสัยว่าทำไม การเดินจงกรมเนี่ยครูบาอาจารย์บอกนะ ได้สั่งได้สอนมาจะเดินยังไงก็ได้ขอให้มีสติในการเดินไม่จำเป็นว่าจะเร็วหรือช้าหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ทำไมเราต้องมือต้องปกอย่างนี้เราต้องเดินช้าโดยสำรวม มันหนาวโยมลงมาอยู่อากาศหนาวๆดิ อ่ะตัวอย่างในการเดินจงกรมมา
เนื่องด้วยบรรยากาศหนาว เลยทำ โดยอัตโนมัติของ ร่างกายของมนุษย์ คือการตอบสนอง ที่โดนสภาพของความหนาวก็ต้องทำ เลยต้องทำมือคุดคู้เข้ามาอย่างนี้ เป็นอัตโนมัติ แล้วก็ ค่อยๆเดินเพราะว่าอากาศหนาว
นี่คือตัวอย่าง การเดินจงกรมมันหนาวมือเราต้องอยู่นี่มันเป็นอัตโนมัติของร่างกายมนุษย์ถ้าว่าหนาวบางทีก็จะ กอดอกบางทีก็จะนี่มันเป็นตามอัตโนมัติของเมื่อร่างกายของมนุษย์เรา มันจะโดนความร้อนความหนาวความอะไรความร้อนก็บางทีก็มักจะผลัดเสื้อผลัดอะไรไป <coughs> นี่คืออัตโนมัติ พอ เดินจงกรมแล้ว เวลาก็ยังเหลือ ทำวัดสวดมนต์เช้าก่อนออกบิณฑบาต นี่แหละมันเกิดความเพียรตรงนี้ ในการเดินธุดงค์ในการเดินจาริกไปที่นั่นที่นี่ถ้าอยู่วัดเนี่ยสำหรับตัวอาตมา โอ้จะเดินจงกรมทีโอ้เวลาตื่นนู่นนะตี 5กว่าๆบางทีก็ตี 5:30ทำวัดเช้า นาฬิกาปลุกไว้ โอ้ นู่นแหละได้ใกล้ๆบิณฑบาตแล้วค่อยตื่นบางวันนี่สำหรับตัวอาตมาเนี่ยมันละความเพียรลงมันเกิดความขี้เกียจขึ้นมา เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเดินจงกรมก็ได้โอ้ มันอยู่ มันแล้วแต่เราจะทำอ่ะถ้าว่าอยู่ที่วัดอ่ะ ถ้าขยันก็ทำไม่ขยันก็ไม่ทำ แต่ถ้าว่ามาธุดงค์ปุ๊บมันต้องทำเพราะมันไม่มีอะไรทำตื่นมาตี 3จะทำอะไรอ่ะนั่งเฝ้ากองไฟหรือไงหนาว ต้องเดินเดินอ่ะรอบกองไฟก็ได้ เดินเดินเดินรอบกองไฟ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 ลุกขึ้นแจ่มจ้าสุกุลาเมื่อเรามาพร้อมหน้ากันนั้นมันลูกเสือ <laughs> ลูกเสือตำลอง <laughs> ลูกเสือ สามัญอะไรตามแต่ เพลงรอบกองไฟสมัยเด็กจำได้ไหม feel เดียวกันเลยกับการออกธุดงค์และก่อกองไฟนึกถึงคุณครูตอนเป็นลูกเสือ <laughs> เข้าค่ายลูกเสือตัวนี้ก็นอกเรื่องหน่อยนึง <laughs> ก็คือเดินธุดงค์ทำไมต้องเดินธุดงค์เดินเพราะว่าสร้างความเพียร มีความเพียรอยู่กับตัวเองคอยปฏิบัติอยู่กับตัวเองพิจารณาตัวเองเกิดความเพียรขึ้นมาพอกลับไปวัดแล้วอยากจะทำแต่วัดอยากจะทำแต่วัดอยากจะสวดแต่มนต์นั่งอันนี้ จริงๆ พอเราได้ทำวัดสวดมนต์ทุกวันทุกวันทุกวันแล้ว วันไหนที่ไม่ได้ทำแล้วมันจะหงุดหงิดแล้วงานเนี้ย มันต้องทำทุกวันทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งเช้าทั้งเย็นอยู่งั้นแหละ มันจะกลายเป็นนิสัยของเรา ที่ได้มาจากการออกธุดงค์เนี่ย อย่างนั้นแหละ สิ่งที่ได้จากการธุดงค์วันนี้ก็มาแค่สั้นๆสรุปให้ฟังว่าทำไมต้องธุดงค์ทำไมธุดงค์แล้วได้อะไร นี่ก็คือคำตอบถ้าอยู่วัดก็นั่นแหละ ขี้เกียจ สันหลังยาวอยู่งั้นแหละนี่สำหรับตัวอาตมานะ อยากทำก็ทำไม่ทำก็ช่างหัวหามันเถอะ <laughs> อะไรประมาณนั้น นี่คือธรรมะเข้าใจง่าย ไม่ได้พูดเพราะพูดให้เข้าใจพูดความจริง ความจริงบางทีมันอาจจะไม่เพราะหรอก นะแต่มันคือความจริงเราจะรับได้รับไม่ได้หรือ อะไรมีสาระก็เก็บไว้อะไรไม่มีสาระก็ทิ้งไปในคำที่อาตมาที่พูดไปเนี่ย เอาให้เก็บเอาแต่คำดีๆ ข้อคิดดีๆ แล้วก็ความรู้ดีๆว่าทำไมต้องธุดงค์และธุดงค์ได้อะไรนั่นแหละ ตอบง่ายๆสั้นๆสรุปออกมาธุดงค์ได้ความเพียรขอเจริญพร